อืม Yeah. ถ้าฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว และเธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครอีกคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉันอย่างไม่เคยรักใคร แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามัน
ข้าคิดถึงแม่เหลือเกิน ไม่รู้ว่าป่านนี้แม่ข้าจะเป็นอย่างไรบ้าง จะอับอายเพียงไหน ที่ต้องไปอยู่กับไอ้คนจัญไร รูปร่างหน้าตาน่าเกลียด ใจคอโหดเหี้ยม อย่างไอ้ขุนช้าง
พลายงาม ลูกเข้ามาที่นี่ได้อย่างไร
ลูกมารับท่านแม่ไปอยู่กับลูก
ลูกจะทำเยี่ยงนั้นได้อย่างไรเล่า ตอนนี้แม่อยู่กับขุนช้าง ลูกจะพาแม่ไปอย่างไร
ลูกคิดถึงท่านแม่ ท่านแม่ไม่อยากไปอยู่กับลูกแล้วหรือ
อยากอยู่สิ แต่ลูกต้องไปปรึกษาพ่อของลูกเสียก่อน
หรือท่านแม่ไม่เต็มใจไปกับลูก ท่านแม่ไม่รักลูกแล้วใช่หรือไม่ ถ้าเป็นเช่นนั้น หากต้องนำไปเพียงแค่หัวของท่านแม่ ลูกก็คงต้องทำ
ก็ได้ แม่ยอมแล้ว
แม่จ๋า แม่จ๋า ฉันฝันร้าย แม่วัน แม่วันทอง แม่วันทองหายไปไหน อีจัน อีปิก อีพวกไพ่พวกนี้ หายไปไหนกันหมด
เจ้าค่ะเจ้าค่ะนั่นพ่อท่านจะไปที่ใดหรือผ้าผ่อนก็ไม่นุ่ง
ใครเอาผ้าข้าไปอีจันเอาผ้าให้ข้าใส่เดี๋ยวนี้
เจ้าค่ะอีปิกไปเอาผ้ามาให้พ่อเร็ว
แม่วันทอง แม่วันทองอยู่ไหน แม่วันทอง แม่วันทองอยู่ไหน หาทั่วเรือนแล้วก็ไม่พบ นี่หนีข้าไปแล้วงั้นหรือ หนีข้าไปตั้ง2-3 ครั้งแล้ว คราวก่อนไอ้ขุนแผนก็พาไป คราวนี้มันผู้ใดพาไปอีก แต่ไม่ว่าอย่างไง ข้าจะต้องเอาแม่วันทองมาเป็นของข้าให้ได้ <laughs>
นี่ขุนช้าง ข้ามีเรื่องจะแจ้งให้ท่านทราบ บัดนี้พลายงามป่วยหนักจึงต้องการพบหน้าแม่ ก็เลยขอให้คนรับใช้มารับและอีกสักพักจะพากลับไป
ถ้าเองมีเรื่องอะไรให้ข้าช่วยก็บอกได้นะ
ขอรับ
คิดว่าไอ้ช้างผู้นี้กินหญ้าแทนข้าวอย่างนั้นเหรอ <laughs> ไอ้ช้างผู้นี้ไม่ยอมใครหรอกเรื่องนี้ต้องถึงหูพระพันวษา พระพันวษา ข้ามาขอถวายฎีกา
ว่าที่นี่มันเขตห่วงห้ามเจ้ากล้าได้เยี่ยงไร ทหาร จับมันไปเฆี่ยน30 ที่ ช้าก่อน ต่อไปนี้ ข้าราชการทหาร ผู้ใดที่ปล่อยที่มีหน้าที่รักษาความปลอดภัย ที่ปล่อยให้ผู้ใดเข้ามาในที่แห่งนี้โดยไม่ได้รับอนุญาต จะต้องมีโทษมหันต์ถึงประหารชีวิต ครับ
ท่านพี่เข้ามาได้อย่างไรหรือเจ้าคะ
วันทอง พี่คิดถึงเจ้าเหลือเกิน ขอพี่หอมสักฟอดได้ไหม
คิดถึงอย่างนั้นหรือเจ้าคะ เสียแรงที่เคยอาศัยอยู่กินกันในป่า พอท่านพี่ได้ดิบได้ดีมีความสุขก็ลืมน้อง
น้อง อย่าโกรธพี่เลยนะ พี่ผิดไปแล้ว
อย่าทำอย่างนี้เลยเจ้าค่ะ ตอนนี้น้องเป็นของขุนช้างแล้ว ถ้าท่านพี่รักน้องจริง ก็ไปทูลขอพระพันวษาอย่างถูกต้องเถิดเจ้าค่ะ
ถ้าน้องว่าแบบนั้น พี่ก็จะเอาตามนั้น งั้นคืนนี้เราแค่นอนกอดกันนะ
ท่านพี่น้องฝันร้ายเจ้าค่ะ น้องฝันว่าน้องหลงเข้าไปในป่า น้องหาทางออกมาไม่ได้ และน้องเดินไปเจอเสือสองตัวหมอบอยู่ริมข้างทาง แล้วมันตะครุบน้องเข้าไปในป่าเจ้าค่ะ ท่านพี่น้องกลัวเหลือเกิน
ไม่ต้องกลัวนะน้อง ฝันร้ายนั้นจะกลายเป็นดี ตอนนี้มีพี่อยู่ข้างๆไม่มีอะไรต้องกลัวนะ
ทหารไปตามนางวันทองขุนแผนขุนช้างและพะไวมาเฝ้าข้า ครับ
สิ่งนี้จะช่วยให้พระพันวษาทรงเมตตาเรา
เรื่องราวมันเป็นมาอย่างไรคันข้าตัดสินให้เจ้าไปอยู่ขุนแผนเจ้ากลับไปอยู่ขุนช้าง พอครั้นี้ข้ายกเจ้าให้กลับไปอยู่ขุนช้าง เจ้ากลับรังเกียจเดียดชังหรือไง เจ้าเลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่ง
เมื่อตอนที่ออกจากป่า พระองค์ยกหม่อมฉันให้ขุนแผน แต่ตอนที่ขุนแผนถูกตีตรวน ขุนช้างกลับมาเอาตัวหม่อมฉันไป เพราะอ้างว่าเป็นบัญชาของพระองค์ ชาวบ้านก็เกรงกลัว เพราะคิดว่าเป็นบัญชาของพระองค์เพคะ
และเจ้าหลานนางวันทอง โดนฉุดไปตั้ง18 ปีทำไมหนีออกมาได้
จะหมื่นไวยเพคะ จะหมื่นไวยพาตัวหม่อมฉันมา
ไม่ว่าเหตุใดเจ้าก็ต้องเลือกระหว่างขุนช้างหรือขุนแผน ต้องเลือกมาสักคน
ขุนแผนนั้นก็แสนรัก อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานาน ขุนช้างตอนที่อยู่ด้วยกันก็ไม่มีเรื่องให้ขุ่นเคืองใจ แถมยังมีเงินทองและบ่าวไพร่คอยรับใช้อยู่ตลอดเวลา จะหมื่นวัยนั้นก็เป็นลูกของหม่อมฉัน เปรียบเสมือนเลือดในอกเพคะ
รักข้างไหนเลือกไม่ถูกแต่สำรองงั้นหรือ มึงนี่ใจลึกยิ่งกว่าทะเลอีกคนถ่อยใจทำมันเหมือนเพชรนิลที่เกิดในอาจม รูปก็งามแต่ใจน่ะซื่อเท่าเส้นผม ทำตัวเลวยิ่งกว่าสัตว์ หญิงชั่วยังมีผัวขาวละคน หาชี้มึงไม่ จะอยู่ให้นักแผ่นดินให้ทำไม ทหารเอาขวานไปผ่าอกมันเสียเอาไปตองไปลองเลือดมันด้วยให้หมามันกินอย่าให้เลือดชั่วๆมันตกมาถึงแผ่นดินของข้า
พระพันวษาเพคะ ฟังหม่อมฉันก่อน
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลี ตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
โอ้
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรัก แต่ที่ใครใครเขาก็มองว่าเรา
เอ้ยเจ้าไม่รู้เหรือ